สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมาพบกันต่อคลิปที่สองนะครับของเย็นวันนี้กันตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Hyundai เอช วัน นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะเป็นตัวรองท็อปนะครับของตัวท็อป Air Starlight นะครับถ้าตัวนั้นจะเป็นสิบแปดนะครับตัวนี้เป็นสิบเจ็ดนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อสเปคหกรูมาตรฐานคุณสามารถใส่กับรถ Hyundai เอช วัน ได้ทุกคัน แล้วผมบอกได้เลยหน้าตาเขาสวยนะแล้วถ้าเป็นผมนะผมชอบล้อที่เป็นสีแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันมันไม่มีปัญหาพวกคราบน้ำ คราบขี้กากล้อที่ว่าเวลาเป็นแล้วมันเอาไม่ออกนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าคราบความชื้นนั่นเอง นะครับเรามาดูหลังล้อกัน เรามาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับนานๆจะได้เห็นนะครับโลโก้ฮุนไดนะครับมีอยู่ในล้อนะนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้นะครับกว้าง หกจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ สี่สิบแปด นะนะครับสวยงามนะครับตัวนี้คุณสามารถใส่กับ Hyundai เอช วัน รุ่นก่อนๆก็ได้นะ ของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับใส่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ